ส่องโฉมหน้าว่าที่เจ้าบ่าว เบนซ์ ปุณยาพร เจ้าของโรงแรมดังเก่าแก่ของพัทยา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนางเอกดังอย่าง เบนซ์ ปุณยาพร ถูกแฟนหนุ่มไฮโซ คุกเข่าขอแต่งงานแล้วณปารีสฝรั่งเศส โดยเธอนั้นระบุข้อความว่า ปุญญาคือปุญญาซ้อมภาษาฝรั่งเศสแค่ yes หูดับจำอะไรไม่ได้ take 1 take 2ให้อภัยหนูเถอะหนูเขินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัทยาแค่ปากซอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบนซ์แก๊ปแบงละมุง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้า ไฮโซแก๊ปวิทนาถว่าที่เจ้าบ่าว เบนซ์ ปุณยาพร ดีกรีเจ้าของโรงแรมดังเก่าแก่ของพัทยา ซึ่งหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีคนนี้มีนามว่า แก๊ปวิทนาถวัฒนกุล เป็นผู้บริหารโรงแรมดังที่พัทยา โดย แก๊ปวิทนาถคือประธานเจ้าหน้าที่บริหารรอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ป โรงแรม 5 ดาวเก่าแก่ของพัทยา โดยเป็นทายาทรุ่นสองที่เข้ามาบริหารงานในเครือรอยัลคลิฟ และเรื่องกีฬาก็เก่งไม่แพ้กัน เขาชื่นชอบการเล่นเทนนิสฝีมือดีถึงขั้นได้ลงแข่งและเคยได้ World Ranking อันดับที่ 135 ของโลกอีกด้วย